ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดเขาพระอังคาร แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว คือ ปราสาทหินพนมรุ้ง แต่วันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งแหล่งที่ท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลกันนัก และควรค่าแก่การไปชม นั่นคือ วัดเขาพระอังคาร วัดเขาพระอังคารตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ไม่ไกลจากเขาพนมรุ้ง ตัววัดตั้งอยู่บนยอดเขาอังคาร ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว ก่อนอื่นขอเล่าถึงลักษณะของเขาพระอังคาร ภูเขาลูกนี้เป็นเนินเขาฐานกว้าง เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟในยุคควอเทอร์นารี เมื่อประมาณ 700,000 ปีมาแล้ว หากมองจากที่สูงจะเป็นรูปพญาครุฑที่กำลังกระพือปีก หรือคว่ำหน้าหันตัวไปทางทิศใต้ โดยมีปากปล่องใหญ่อยู่ที่เขากระดูก ซึ่งเป็นจุดสูงสุด เกิดจากหินหลอมละลายปะทุออกมาแล้วเย็นตัวอย่างรวดเร็ว จึงพอกตัวสะสมในทางดิ่งกลายเป็นเนินเขาสูงชัน รอบเขากระดูกเป็นแอ่ง ซึ่งเกิดจากการทรุดถล่มของปากปล่องภูเขาไฟ โดยเป็นตัวอย่างชัดเจนที่สุดในประเทศไทย และวัดเขาพระอังคารตั้งอยู่ตรงขอบของแอ่งนี้ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 320 เมตร ก่อนที่จะมีการสร้างวัดเขาพระอังคารขึ้นในบริเวณนี้มีหลักฐานว่าที่นี่เคยเป็นพุทธสถานมาแต่โบราณ โดยได้พบวัตถุโบราณคือใบเสมาหินบะซอลต์สมัยทวารวดี ซึ่งพบแห่งเดียวในประเทศไทยที่ตั้งอยู่รอบอุโบสถ ใบเสมาเหล่านี้มีภาพสลักรูปบุคคล สถูป ดอกบัว และธรรมจักร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 อายุประมาณ 1,300 ปี อีกทั้งในประวัติลายแทงธาตุพนม กล่าวว่าเมื่อพ.ศ. 8 มีการนำพระอังคารหรือเถ้ากระดูกของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานที่เขาลูกนี้ จนถึงปีพุทธศักราช 2520 พระอาจารย์ปัญญาจึงได้มาสร้างวัดบนยอดเขา และนำพระอังคารธาตุขึ้นบรรจุในสถูปบนยอดพระอุโบสถที่สร้างโดยนำศิลปะสมัยต่างๆมาผสมผสานกัน ภายในบริเวณวัดเมื่อมาถึงยังมองเห็นวัดเห็นอุโบสถที่ประยุกต์จากสถาปัตยกรรมหลายสมัย เป็นพระปรางที่มียอดเจดีย์3องค์บนฐานเดียวกัน มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ตามมุมและซุ้มต่างๆ เมื่อเข้าไปภายในกราบพระประธานก็จะได้รับบรรยากาศอันสงบเงียบ มองไปรอบๆภายในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องราวพุทธชาดกที่มีความพิเศษคือ มีตัวอักษรบรรยายเรื่องราวเป็นภาษาอังกฤษทำให้ชาวต่างชาติที่มาเยือนได้พอเข้าใจว่าแต่ละภาพเล่าถึงเรื่องราวอะไร บริเวณรอบๆอุโบสถมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยจำนวน 108 รูป ตั้งเรียงรายล้อมอุโบสถไว้ อีกทั้งยังมีใบเสมา หินทราย สลักภาพบุคคล สถูป ดอกบัว และธรรมจักร สมัยทวารวดี 8 คู่ ตั้งไว้รอบๆโบสถ์ ในวิหารหลังหนึ่งด้านข้างพระอุโบสถประดิษฐานพระคันธารราช และรอยพระพุทธบาทจำลอง ขณะที่บริเวณสนามกลางแจ้งหน้าวัด มีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ สร้างด้วยงานพุทธศิลป์รูปแบบเฉพาะตัว เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาอังคาร ที่ให้ผู้มาเยือนได้สักการะบูชากัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่